มาเบิ่งเซียนแห
เดี๋ยวหัวสุบขี้ตมเด้อ
เบิ่งเซียนแหประจำ
บ่บ่ไปหาหมอเด้อ
หมู่บ้าน
คนกับแหผู้ใด
คลิปนี้จักสิเป็นตาสิแตกบ่ ย่านแต่เปียก
เพื่อน
เซียนแหย่านเปียก โอ้ย
กองเชียร์ไว้
ข้าเสียไปนี่
โอ้ย
เออคันมันน้ำไหลละตายเด้นี่
เออ
<laughs> ตายก้อนป่า นี่ละบักบักบัดขี้เหล็กมันเป็นแบบนี้ละ
ตายย้อนจังซี่ล่ะ
เขาฟ้องกัน
น้ำไหลบ่ผู้ใดมุดไปซอยเด้อ
เกิดข้อผิดพลาดอย่างมโหฬาร
ยูทูบเบอร์กันนะ
ว่ามันบ่มีมันไม่ได้ตอดจริงเนี่ยเลย
เอา อันย้อนเสร็จต้องซื้อๆมันก็ยังกิน อยู่ในเงี้ย บ้าน ขอน้ำปากครับ แม่น แม่นเบิดอะไรเนี่ยเห็นเนี่ย แม่นเบิดอะไรเห็นเนี่ย แม่นเบิดอะไรเนี่ย อัน
แม่นดิ
เป็นเฮ็ดหลังนี่
ว่าเขาแม่น้ำไหลมันตายเอาหน่อย
ถ้าแม่นแม่นถ้าแม่นบ่ได้เอาอันลงให้หน้ามันมันบ่ล่มย่างบ่ล่มมันก็เกี่ยวเขย่าเกี่ยวง่าย มันมันล่มๆงวนล่มๆนะลุงล่มมีแห้งเนี่ยครับอันฝนตกนั่น ปลาเข็งก็ยังออกไปเบิดไหนบ่
โอ้ยแก้ซิมแก้ทิมรถเสือนั่นน่ะ
แม่นอยู่
แก้ได้ไหมล่ะ
ช่วงไหนล่ะกูเบิดหัวอาหารได้สอบหนึง
ถอดทิมรถเสียเลยเนาะเหียขึ้นมา
ไปซื้อหัวอาหารมาบ้านนี่กินน่ะสอบหนึง บ้านนี้มันละออกกินกูเลยเศร้าซื้อ ปู
โอ้หวานอยู่ตัวนี้
ปู
สวด
ปูปลาบ่ปูน่ะดึงมันดึงมันดึงมันปู
มาครั้ง
ปูไอ้ปู ปูปลาบ่ครับจ้ะ
คือบ่นอ
ปลาครับผมเบิดแล้ว
ออกเนี่ยโทรศัพท์นั่นน่ะ
โอ้ย
โทรศัพท์เฮียลงน้ำโอ้ยจะไม่มาหันก็แม่นบ่ใส่เสื้อแขนยาว
เสละเทียนเหียบ่ได้ไปจักตัว
ตัวเดียวก็บ่ติด
โอ้
ตัวเดียวตัวติดติดอยู่ตัวนึงนั่น
เงินมันหรือหยังสิเฮียบ่ในกระเป๋าน่ะเฮ็ดดีๆนะเป็นหยัง
เฮ้ยกำไรไฮโลคนเดียว
บ่เฮียก็สิว่าไปใส่เบิดละสูสิว่าเด้
เบิ่งเจ้าถิ่นบ้าน เจ้าถิ่นจากลุ่มน้ำกุดข้าว ชวด
โอ้ยเฮีย้บ่ออก
โอ
แหงไง แหงพื้นหน่อยโคตรว่า
มันดีดกลับตัว
เลื่อนกันบ่น้อ
นี่ว่าไหนจะซื้อข้าวเดียว
ปลาครั้งไปครับก็
ก็บอกเวียงเวียงมาซื้อ
ไม่ได้อยู่คุดข้าว
ก็ใส่มันบ่เห็น
เอาทางไปไปเที่ยว
ไม่งั้นงาน ผมไปใส่อีก
ทวน
เออ
ขึ้นทางคุณบ่บัด
ทางไปทางไป
เอาไปคุณแล้วฟัง
มันเป็นคันคู่รอดนี่มันเลิกบ่ซะนี่ โอ้ยบ่เลิกห่า
พ่อแหมาสองอัน
ว่ามันเลิก
ตึกช่วยกันบ่มีแหบ่เอา ไปเอาแหมาตึกเอาไปเอามา นี่อยู่บอกก็มาจุ่ม
โอ้ย
น้ำก็บ่เลิก เพราะว่าน้ำมันปล่อยลงไปพุ่น ที่ไม่กี่แล้ว
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์โอ้ใต้แมลงบ่นี่ อันนี้คือของพ่อใหญ่ก้อง ไร่นาสวนผสม โอ้ยบักบวบ ดกคัก บ่มีใบจักใบ มีแต่หน่วย นี่ แฝด
คนขี้เมียเนาะ เมียจังไหนบ่มีเงินซื้อ
บรรยากาศ
โอ้ขึ้นมาขนาดเสีย โอ้กันนะแม่
ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้คือ บัก ม่วงหิมพานต์
ก็บ่ทิ่มใส่คู่เด้เดียวแล้วซ้ำนี่ล่ะไปถอดเนี่ยพูดเอาตึกเบิ่งไหมกันน่ะตึกแถวนี่ เจ้าเสียสู้
เอาบ่ได้นี่
ตึก
บ่ได้นี่บ่ได้
โหปลาดุกก็มี
โอ้
สามตัวสี่ตัว
เดี๋ยวไปเอาเงียมาเอาเงียพระบาลจักเบิ่งเอาเงียมาถึง
พูดไปเก็บเอาหมดพุ่น
ใส่จักบาทกันหมู่บ้านบางกันน่ะมันคือเฮ็ดบ่ยากว่าบางกันมีเพียงนั่นน่ะ
ห้อยบักเลงเทงมันก็ลูกหลานพ่อใหญ่ดาเนาะ
เจ้าว่า
วันนี้ตายตึงเงี้ยมันเป็น
ห้อยมันมามันหาบักเลงเทงเนาะ พ่อใหญ่ดาเราก็เสียนแหมันได้บักเลงเทงนั่นแล้วล่ะ
แห้งเคียนเหียครับตัวนี้ ปวดเรื่อง แห้งเสี้ยนแหคักไอ้มาเสี้ยนแห
โอ้ยของหยังน้อบ้านนี้น้อ พี่มาซื้อไหมเนี่ย เสียน เสียนแห ตึกแต่หม่องเก่า
เขาสิเดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวบ่เนาะ
สวดบ่เที่ยวนี่เอา สวด เอาสวดพี่น้องสวดเบ้ย
ปวดเสี้ยนแหตัวนี้
โอ้ย
แม่งอีก
พอแอดเลียด
มันก็กว้างปานนี้เนาะ แหผืนใหญ่เบิ่งเนี่ยนี่
อันนี้มาสิสอนวิธีตึกแหนะครับ กาว่าฮู้ว่าแหบ่หนักอย่าหว่านแฮงเข้าใจบ่ ให้ช่วงกำลังแหกับคนนั่นให้มันพอดีกัน
มีการ ไล่สดบ่เดียวนี่
คันดึกแฮงหลายมันก็เป็นจั่งซี้แหล้ว
ผืนใหญ่บ่
เออโอ้มานี่ตัวละ
มานี่ตัวดิ
ตำนี่เราตัวปลาดุกบ่มีตัวใหญ่ดอก
ได้จักโต เออคืออยู่เที่ยวนี่อ๋อ แสดงว่าใช้ได้อยู่นี่เที่ยวนี่
มันคือแหสองอัน
เที่ยวนี่อากยาก
มันบ่มีอัน
เสี้ยนตึก เสี้ยนตึก
มันบ่มีลูก
ว่าในบ้านหนึ่งต้องเป็น
โอ้
ว่าว่ามัน
ใครอยู่เที่ยวนี่
มันให้นา มันให้นาเอามันบ่แม่นนั่นจ๋าเด้อ
ว่าน้ำบ่เลิกแล้วนี่
พู้น
เอาอย่างไปตองบัดน่ะ ตองเอาออกเอาออก
บ่เอาก็ได้
ว่าว่าสอนมัว
แล้วมันไปหมองเก่ามันน่ะปลาตอง
ลองบ่เอา
อืม ปลาตอง
บ่เอาลงมันสิตายเดะน่ะ
อืม
ตองออกตองออก
ขาวจริงเพ่งอยู่เที่ยวนี่
โอ้ยลงกับบ่ลงมันหอด
กับปลาดุก
โอ้ถ้ามันถ้ามันใหญ่เนาะ
น้ำเนาะ
อันนี้ตัวนึง
ปลาดุกเนาะ
โอ้ยมันก็ตายท่อน
มันได้กินหัวอาหารแค่สอบเดียวนึงเอาบาดนี้
เอาลงแน่ลุง
มันออกจากไฟแยงเดี๋ยวไฟแยงล่ม
ไปไปเขาบ่เอามึงดอก
มันบ่ออกก็สิซื้อหัวอาหารมาให้มันกินแล้ว
อืม
มันก็เลยเป็นปลาให้หน้าเลยบัด
เอาปลาก้อยวะ
เอาเอาเอา
เอาทีละนั่น
นี่ก็สิเดือด
เออ
โอ้ยปลาอันนี้ก็ก้อยได้ตัวนี้ปลาปลาคือปลาเข็งนั่นปลาหยังน่ะ
ปะนิน
ปลานิลน่ะ
มันก้อยปลานิ่นล่ะ
มันเหยียบไปแล้วว่าหั่นพ่อ
แม่น
โอ้เอาขึ้นเอาขึ้น
นี่กัดด่างเป็นการกัดด่างเด้อพี่น้อง
เพราะว่าแม่นั่นง่าบักตาเออง่าบักพร้าว
กำลังสิลากด่างมา <laughs>
แหบ่ได้บัดกัดดังเตี้ย
กำลังสิล้อมปลา
สู้เจ้าเจ้าไม่ทายให้หมู่เห็นเนาะ
กัดดัน
สีไล่ของเสียสู้เด้บัด
โอ้สงสัย
เสี้ยนแห
ต้อมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอาลองเบิ่ง โอ้ย <laughs>
แกพลาดไปถึงลวด
ไว้ดึงตีนมัน
สวดบ่เที่ยวนี่ สวดบ่บักใหญ่เลย โอ้ คืออยู่ว่านนี่ จวดเลย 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 โหน เนี่ย เนี่ย
เอาเบิ่งรถบ่กระเดิดกระเดียด
นี่ปลาปล่อยให้
โอเค
ปลาดุกเอาไปทอดเลย โอ้กระปดแม่น่ะเจ็บเสียเหี่ยว
เอาบักหอยเชอรี่ตัวนี้
มันปลาเสด็จ ปลาข่อย ขันไม่เดือ
นกขึ้น
เอาใส่นั่นเจ็บเสียนั่นเอาเสด็จเอาใส่เลย